โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Shark Game TV นะครับ วันนี้มาเล่นเกม Unturned ที่ฮิตกันนะฮะ ซึ่งไม่ต้องสงสัยนะ นี่ไม่ใช่ฐานผมนะ เป็นค่ายทหารนะ ซึ่งออกเกมไว้ตรงนี้ เก็บของให้เพื่อนดีไหม เก็บไปสักทิ้งไป ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ซึ่งผมก็เล่นค่อนข้างจะนาน แบตเดทมี10อันอะใช้เข้าไปอะไม่ต้องกลัวตายนะ ชุดไม่ขอเก็บแล้วกันนะ ซึ่งมีอยู่แล้วว่าจะเก็บให้เพื่อนขี้เกียจ ก็คือเรื่อง skill นะฮะ ผมก็อัพเต็มหมดแล้ว ผมเล่นค่อนข้างจะนานนะ10กว่าชั่วโมง <laughs> ปืนก็เป็น Maple Strike นะฮะ นี่นะฮะ ก็ใส่ magazine ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม อาวุธประชิดที่ผมแนะนำนะฮะ ให้เป็นคาตานะนะฮะ คาตานะดีมากนะ โตแม่เก็บครับ <laughs> ต้องใส่เก็บไปเลยเยอะแยะนะดูก่อน30 นัด 25 13 ทิ้งไป 25 ทิ้งไป ซึ่งผมใช้ magazine 100 นัดนะฮะ เป็น standard ถ้าเสียงเกมดังไว้ก็ขออภัยนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อในคลิปเอาทีหลัง แต่ที่ผมอัดไปกับเกมอื่นก็ไม่ดังเลยนะครับ ตอนนี้ต้องการ sandbag มากนะ จะเอากลับไปสร้างฐาน อนาคตก็ต้องรอเพื่อนผมเข้ามาเล่นนะครับ ผมจะอัดอีกที แล้วก็จะสร้างเป็นบ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีจุดอยู่อยู่นะครับ ที่อยู่ forest เก็บแล้วชุด นี่ผมก็มานี่ตั้งแต่เช้าเลยนะ เพิ่งตื่นนอนด้วยซ้ำ ก็มีอาการเป็นหวัดนิดหน่อยครับ <laughs> skill 400 ฮะ ไม่ได้ใช้ละ เวลตัน คือถ้าผมไม่ได้กับเพื่อนผมจะให้เพื่อนผมนะฆ่าซอมบี้ทั้งหมดนะฮะ เนื่องจากว่าเวลตันแล้วอะไร คิวไปก็ไรประโยชน์ครับ เท่านั้นแหละ เสียงพูดไปก็ค่อยติดต่อที่หลังนะ ชมดูคลิปก่อนนะครับ ตัดต่อ น้ำมันมีปะวะ ฟูเต็มโอเค รถผมนะตรงนั้น ก็คือของดีๆส่วนใหญ่จะไม่อยู่ตรงนู้นนะฮะ จะอยู่บนหอสีทิศเนี่ยกับอีกห้อง3ห้องเนี่ย คือจะมีแต่ของดีๆนะฮะ เพราะว่าผมมาเก็บบ่อย ตอนนี้ต้องการ sandbag มานะฮะ air pack นะฮะ คือผมมันเก็บได้ 20 กิโลแล้วฮะ แต่ช่องน้อยกว่ากระเป๋าที่ผมใช้นะฮะ คือกระเป๋าที่ผมใช้เป็นกระเป๋าทหารนะฮะ สุดยอดมากเลย ผมก็ไปถามปาเบิร์ดมานะฮะ พี่เบิร์ดดิโทชันนะฮะว่าปิด <laughs> night vision ยังไงเปิดปิดยังไงก็ผมเปิดปิดไม่เป็นนะฮะเก็บไปสร้างฐาน ซึ่งปืนผมติดเป็นไฟฉายนะฮะ เก็บให้เพื่อนแล้ว ทิ้งอะไรดีอะ ทิ้งเสื้อแล้ว พวกยานี่ผมก็ค่อนข้างจะมีเยอะเลยนะถุงเลือด3ถุงนะครับ คือยานี่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่พวก airport นะฮะดูจากแผนที่ airport เห็นไหมฮะ airport ด้านขวาของ map นะฮะ ซึ่งผมค่อนข้างจะไปบ่อยนะฮะ item เลยเยอะเหลือเกินกลับมา ตรงนี้เป็นค่ายทหารนะครับอีกตรงนึงก็จะเป็นค่าย ซึ่งมีบ้านคนอยู่ด้วยนะครับ เกมนี้ทำอาหารได้นะครับโดยใช้แคมป์ไฟ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปนิดนึงครับผมจะไปค่ายทหารอีกจุดแล้วก็พบกันอีกทีตอนกลับฐานครับผม โอเคครับเราก็กลับมาสู่ฐานทัพของเรานะฮะที่บอกกันไว้ ซึ่งผมก็ได้เก็บ work light มาอีกงานหนึ่งนะฮะนี่นะฮะดูนะเต็มไปเลย กะว่าสว่างเต็มที่ครับ คือกะว่าไม่ให้ฐานทัพมืดนะฮะ ตั้งอีกงานกัน สิ่งที่สร้างไปได้แสงบักก็ แสงบักนะตรงนี้ ก็คือ รถไฟแคมป์ไฟนะฮะแล้วก็ต้องมีตัว generator นะฮะตัวนี้นะฮะ turn off turn on ก็จะทำงานนะก็จะมีเสียงนะฮะ ผมก็ได้นี่มาครับ wooden shield คือสิ่งสำคัญในการเอาตัวรอดในเกมนี้คือไม่ใช่พวกยานะเป็นพวกน้ำและอาหารแทนนะครับผม น้ำเราก็สามารถใช้ได้นะเป็นพวก เนี่ยแคนทง canteen นะก็จะ drop ตามนี้ฮะโชคดีมากเลยเจอ drop ตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมก็มีอยู่แล้วนะก็กดตักในนี้นะฮะ แล้วก็กดดื่ม ซึ่งอาหารผมก็มีนะผมล่าสัตว์มา ทำพวกนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครับน่าจะเป็นคลิปที่2นะฮะน่าจะทำพวกอาหาร <coughs> หรือว่าคุณขี้เกียจยิงสัตว์ก็ปลูกผักเนี่ยแดกกันแดกไปเลย กินได้เหมือนกัน นี่แล้วก็ทำ บันไดหน่อย เอาให้ขึ้น นี่นะคือ ที่นอนเพื่อนผมนะฮะมี2คนแต่ทำ3อันนะฮะเก็บมาได้ นี่คืออาวุธนะฮะผมเก็บให้เพื่อนผม ทั้งหมดเลยเพราะว่าเพื่อนแม่งไปตายนะฮะทำตัวไปตายสัตว์แม่ง เสียเวลาไปเก็บของตั้งนานนะฮะ นะเก็บอันนี้ก่อน ระเบิดก็ได้จากนะ มีพวกแอคพวก pickaxe นะฮะ วาง sandbag ก่อน แบ็คเรียกกันว่า barricade นะฮะสำหรับ ภาษาอังกฤษนะเรียกกันว่า barricade นะฮะ วางไหนดีวะ วางแม่งตรงเนี้ย เมื่อกี้แม่เรียกกินข้าวแล้วอย่าเพิ่งไป แคสเกมก่อน ซอมบี้มันจะมาตีแตกได้นะฮะไอเทมพวกนี้ ปึ๊บ ถ้าป้องกันซอมบี้มาโจมตีนะฮะใช้นี่ฮะ <laughs> คือป้องกันจากทางนี้อันนึงนะฮะ อันนี้ทางนึง แล้วก็ตรงผักผมก็สร้างป้องกันไว้นะฮะ นี่นะ อันเดียว เดี๋ยวผมขึ้นไปเอา Night Vision ก่อน แกวันหัวเนี่ย ผมก็ค่อนข้างจะเป็นหวัดนะฮะ <coughs> ยิงซอมบี้ก่อน อ้าวไม่โดน คือ จุดฟาร์มเริ่มต้นก็คือน่าจะเป็นตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คือไม่มีน้ำมันนะ มีแค่น้ำ อีกจุดหนึ่งคือตรงไหนวะ ตรงนู้นนะฮะ มีน้ำ มีน้ำมันนะฮะ ครบ แล้วมันก็ใช้แกลลอนนะฮะ น้ำมันตักได้ gas can นะ canteen มีประโยชน์คือเอาไว้ตักน้ำกินได้ตลอดนะ ตักน้ำทะเลกินก็ได้นะฮะ สำหรับผมคิดว่าค่อนข้างจะดีนะสำหรับ canteen วิธีการ craft คือเอา can นะที่เป็นกระป๋องกับ ขวดน้ำนะฮะ ที่ไม่มีคำว่าโมลี่หรือคำว่าเลิกนะฮะ มันก็จะได้นะครับ ขอเปิด night vision เดินแล้วกันนะฮะ โอ้โหเขียวเลย เปิดไม่เปิดมีค่าเท่ากันนะเกมนี้ เพราะผมปรับแสงสว่าง เปิดดีกว่า เท่ว่ะ เหมือน FPS drop นะฮะ เปิด ปิดแม่ง มีอะไรไหม มี Miner Helm นะฮะ เป็นหมวก ของ กรรมกรนะฮะ แต่ติดไฟเข้าไปนะฮะ ค่อนข้างจะดี แต่เวลาจะดูแผนที่อย่างเงี้ยนะฮะ ไฟมันจะส่องตรงแผนที่นะ ดูไม่ได้ ต้องถอดนะ ถอดเป็นการคลิกซ้ายป่ะ คลิกซ้าย ถอด คลิกซ้ายนะฮะ ไปไหนวะ ของหนักครับ ทิ้งก่อน Maple Strike นะปืนโปรดเลย <coughs> จริงๆนะถ้าเกมนี้เพิ่ม HKC16 เข้าไปก็จะสุดยอดมากนะปืนกระบอกโปรดผมเลย มี chainsaw ไหม คือผมอยากได้มากฮะ chainsaw เพื่อเอาไปตัดต้นไม้อะไรเงี้ย เลื่อยก็ได้ตอนนี้เลื่อยก็ดี โอ้บันไดบานเลย เก็บครับ บันไดผมจะเก็บไปทำทางขึ้นนะฮะ ไปง่ายต่อกันนี่คือร้านขายยานะฮะ กระทะเก็บหน่อย โมลี่โปเตโต้ คือพวกโมลี่เนี่ยกินไม่ได้หรือเปล่าไรประโยชน์ไม่ใช่นะฮะ กดขาครับนี่ครับจะได้มาเป็นเม็ดนะฮะ คือก็ไปปลูกนะฮะ ก็น่าจะดี เก็บโคล่านะกินเนี่ย เสียงเปิดนี่แบบ ตอนนี้ก็ยังเช้านะฮะ ในชีวิตจริงเนี่ยว่าจะเล่นดอทซะหน่อยสักแมตช์ ก็เลือกที่จะอัดก่อนนะฮะ มอร์ฟินรู้สึกว่ามอร์ฟินเริ่มรกแล้วตอนนี้ คือตอนนี้อยากได้มากเลยเลื่อยไฟฟ้านะฮะ ไฟแอคมีแล้ว คือพวกไฟแอคนี่ประโยชน์ก็เอาไว้ตัดไม้นะฮะซึ่งผมมีแล้ว นี่คือจุดฟาร์มสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะฮะคือมันจะมีของให้เก็บครบอะ เนี่ยปืนเลยมีหมดนะครับ ถ้าอยากได้กระเป๋าแบบของผมนะครับต้องไปค่ายทหารเท่านั้นนะฮะถึงจะมี มันหาเก็บตามเมืองยากนะฮะกระเป๋าแบบนี้ นี่ก็ เช้าแล้วนะ คือเนี่ยโบรทอชเอาไว้ซ่อมรถนะฮะ ควันวันนี้ขี่ไปแป๊บเดียวระเบิดแน่นอนฮะแล้วก็กดจี้เข้าไปฮะ ก็จะเป็นการซ่อมนะฮะ ซ่อมเสร็จก็ นะฮะอันนี้คือใกล้นะฮะใกล้เสร็จนะยังมีควันนิดหน่อย จี้ไปไม่มีควันคือหายดีนะฮะรถ เดี๋ยวผมจะมาอัดกับเพื่อนผมให้ดูอีกรอบนะฮะ เดี๋ยวผมขอ เช็คของนิดนึงนะฮะ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เนี่ย energy drink ฮะสมมุติว่า energy เราลดเยอะๆใช่ไหมครับ เราดื่มอึบ energy เต็มนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็มาสอนการเอาตัวรอดนะในแบบฉบับชาร์กเกมนะครับ ไม่โดน ลืมพูดถึงเรื่องนี้ เรื่องการอัพ skill นะฮะ ผมแนะนำว่าอัพ Survivor ให้เต็มก่อนนะฮะ อันดับแรก แล้วก็มาอัพอีนี่ต่อนะฮะ แล้วก็อัพ Craftsman ไป1ก็ได้นะ ถ้าใครจะใช้ดาบก็อัพ Warrior กับตัวนี้นะฮะ คืออัพ Survivor Immunity เต็ม แล้วก็ มาอัพ End Runner นะฮะ 3อย่างนี้สำคัญมากนะฮะ Survivor คือการเอาตัวรอดนะ เวลาโดนโจมตีก็จะ ถูกโจมตีน้อยนะฮะ น้อยน้อยมากนะฮะ เบามากนะ ซอมบี้ตีผมเข้า4นะ Immunity นี่ผมคิดว่าดีนะฮะ ถ้าสมมติเลือดและอาหารของเรานี่เท่าๆกัน หรือว่าลงไปสู่เลยนะฮะ เลือดจะรีเจนเองนะครับ ค่อนข้างจะดี End Runner คือเพิ่มเนี่ยตัว Energy นะ ปกติคลิกขวาโจมตีนี่ จะลด 10 นะ ถ้าใครยังไม่มีอัพ คลิกซ้ายก็จะลดประมาณ 2 นะ ถ้าโจมตีโดน และกระโดดลด 10 หรือ 20 นะฮะ แต่ถ้าอัพเต็มนะฮะ ดูนะฮะ กระโดดพวกนี้ ลดแค่วิ่งนะ และลดช้าด้วยนะครับ คือ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวจะปลูกผักให้ดูนะฮะ ว่าการปลูกผักปลูกยังไง ไม่ใช่ว่าคุณจะปลูกที่ไหนก็ได้นะฮะ เอ้ย อะไรเนี่ย หมู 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 คือทำไมผมยิงไม่ห่วงกระสุนเลย กระสุนมันเริ่มเหลือใช้แล้วฮะตอนนี้ ดูเนี่ย กูยิงอะไรเนี่ย อ้าว แกะอะไรเนี่ย เนี่ย เก็บเนื้อมันครับ ยิงกวาง ยิงแกะไปนะฮะ เพื่อล่าเอาเนื้อ เดี๋ยวจะทำอาหารให้ดูนะฮะ ขอกินของนิดนึงฮะ มันรกตัว วิ่งออกมา วิ่งออกมา คือสัตว์ที่ได้เนื้อเยอะที่สุดคือหมูนะฮะ ไอ้กูบอกเยอะสุด2ชิ้น กวางตายตรงไหนอะ พอละ แค่นี้ คือฆ่าซอมบี้นี่ได้ EXP น้อยกว่าฆ่าสัตว์นะฮะ เดี๋ยวขอใช้ยานิดนึง ยาเริ่มเหลือใช้นะฮะ หลังๆ แรกๆนี่ยานี่สำคัญมากนะฮะ ตอนเล่นผมทีแรกผมไม่รู้ไง กวางเขาน่าจะถึกที่สุดแล้วนะฮะ ในความคิดของผมนะ ยิง3ทีถึงจะตายอ่ะ โอเคครับ พวกเขาบอก control alternate ไม่ใช่ดิ shift tab shift tab control tab กูเล่นใน Steam จริงปะเนี่ยสัตว์ อ้าวทำไม shift tab ขึ้นนะช่างมันครับ <laughs> พอกูไม่อยากใช้แม่งสึกเด้งขึ้นมาสัตว์แม่งอะไรวะ shift tab แม่ง เป็นเข้าบ้านครับ ขึ้นขึ้นขึ้น แล้วก็ทำอาหารเราต้องมายืนใกล้แคมป์ไฟนะฮะ สำคัญเลยคือยืนใกล้แคมป์ไฟ แคมป์ไฟเรื่องครับของเดี๋ยวจะสอนในคลิปหลังๆแล้วกันนะฮะ แล้วก็ฮะมันจะมีรูปไฟถ้าเราออกไกลๆนะฮะ ดูนะอ้าวยังมีอยู่ไกลไม่พอ ฮะถ้าอยู่ไกลๆไม่มีนะครับ เนี่ยอยู่ใกล้ๆฮะกด crafting เอารอมีดใส่ เอากระทะใส่ กดไฟไม่ได้เนอะ จะได้เป็นคุกใช่ไหมจะเป็นเนื้อสุกนะ เบคอนนะวะ เห็นไหมฮะ จะเป็นอาหารสุกเดี๋ยว วางไปนะ ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย